บ้านมีแต่ชุดอย่างนี้ค่ะตอนนี้
คนเข้าใจมาแล้วแหละมือเจ้า
งงมาก
คนเข้าใจมาแล้วอืม
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ย
ลิปใช้ดี
เข้าใจอีกทีแม่นเข้าใจเข้าใจเบิดปี
อะไรอ่ะ
อานตี้กับนางบีเป็นอะไรกันคะ
ไม่บอกไม่ได้เป็นอะไรกัน ก็แค่มาเจอกัน ไลฟ์อยู่ด้วยกันแค่นั้นแหละเขาไม่อย่างคิดเยอะมือเจ้าก็ต้องคิดหลาย ต้องคิดอะไรมาก เราไม่มีอะไรกัน เราไม่เป็นอะไรกัน เนาะ
ย่างกุ้งกันแล้วเหรอหนู ใช่ครับ ย่างกันสุกแล้วเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
กินข้าวกันหรือยัง พากันมาดูไลฟ์เนี่ยกินข้าวกินน้ำกินปลากันหรือยังเดี๋ยวก็ลืมจงลืมกิน
มา พี่ขอหน่อย
บอกพงบอกผัวด้วยเวลาดูอ่ะ ไม่ใช่หัวเราะคิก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 ผัวเข้าใจผิดอีกว่าคุยกับกิ๊กโดนทุบอีก นะมึงคือไม่อยากนอนแท้
เฮีย เจซี่
อ๋อ
อีหยัง
นะมึงคือคนอยากนอนแท้
โอ้ยมึงก็ให้กูอยากนอนแน่เถอะกูบ่เคยอยากนอนจักเทีย
ท่าอีกแล้วกูซาบอ่าน
อะไร
เขาคอมเมนต์มาเขาอยากได้ลิฟต์กูซาไม่อ่านเขาไม่อยากขายของ
<laughs> ปาก
เขาก็คิดว่ากูมองไม่เห็นมองไม่เห็นกูมองเห็นแต่กูไม่อยากขาย
ปากกูแห้ง
กูไม่อ่าน มึงก็มามาทา
เออ
เงินน่ะอยากได้แต่มันเหนื่อยให้พักบ้าง
โอ้ยอีห่า
กูมากรุงเทพกูก็อยากพัก
มึงจะมาพักอะไร
กูอยู่สุรินทร์กูก็ โอ้โหไล่ขายของตีสองตีสาม
แต่มึงขายไม่ได้
ใช่ก็เพราะเหตุผลนี้ไงกูเลยไม่ขาย เขามาซื้อกับมึงหมด
เอ้า อีหลี
ใช่เหรอวะ
อีหลีเอาลิฟต์ไม่มีลิฟต์ขาย
นุ่นนุ่นไปเอานุ่นอยู่ในห้างน่ะเยอะแยะ
บ่มีลิฟต์ขาย ก็ของในห้างมันไม่เหมือนของเจลิสมันไม่เหมือนของเจสสิก้า
ลิฟต์ไงลิฟต์หรือจะเอาบันไดเลื่อน กูมีกูกูไม่มีลิฟต์กูมีบันไดเลื่อนกูไม่ได้รวยขนาดติดลิฟต์กูมีบันไดเลื่อนเอาเปล่าเออ
ลิฟต์ใช้ดี เออ สวัสดีค่ะ มามือเจ้าขา เดี๋ยวใครคอมเมนต์มาไม่สร้างสรรค์กูบล็อกก่อน
มึงไม่ต้องบล็อกหรอกอย่างน้อยเขาก็เข้ามาดูเรา
ก็ ก็มันคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์ไง
มึงก็อย่าไปอ่านดิมึงอ่านแต่ที่อะไรล่ะ
มึงจะไม่ให้กูอ่านได้ไงล่ะมันคอมเมนต์รัวๆแบบนี้มันรำคาญลูกลูกหูลูกตากูน่ะ
กูยังอ่านไม่เห็นเลยกูมีแต่มึงก็ทำเหมือน
มึงมองมึงสายตามึง
เขาไม่แต่เขาบอกรักบอกรักบอกชมน่ารักน่ารัก
บ่แม่น มึงแนมบ่เห็น มึงอย่าลืมว่าสายตามึงบ่ค่อยดีมึงเฒ่า
เผาแม่มึงตี
เอาอีหลี
โอ้โห
มึงใหญ่มึงยอมรับไหมว่ามึงแก่
กูถ้ามึงพูดกับกูแบบนี้กูไม่ไลค์กับมึงละ
มีแรง
มึงสิไปไหน
ขอบคุณของขวัญที่กูขอไว้เมื่อกี้เพิ่งให้ ถ้าเขาให้ของขวัญคือกูขอ
แม่นบอ
เออ
เอาอีหลีเอาเนี่ยก็ยังมีจะจะไปบล็อกน่ะถ้าเกิดว่าใครคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์
มึงจะไปบล็อกเขาทำไม เขาไม่สร้างสรรค์เดี๋ยวเขากลับมาต่อรอบต่อไปเขาก็สร้างสรรค์เองแหละเพราะว่าเรามึงก็ด่าเขาไปแล้ว
เดี๋ยวเขาก็โต แล้วเขาก็โตเมื่อไหร่จะโต
เออ อืมอะไรมึงเขาก็อย่าง
อีหลีเดมเจ้าค่ะ
มึงก็ปล่อยให้โอกาสมึงก็ให้โอกาสคนที่ด้อยโอกาสบ้างดิ
โอ้ ยอีฮามึงให้กูปล่อยให้โอกาสคนที่ด้อยโอกาส มันด่ากูไปเป็นร้อยตลบแล้วมึงสิยังมาให้โอกาสอีกติ
เขามีความสุขตรงนี้ นี่มึงจะไปขัดขวางความสุขเขาทำไม เขามีความสุขในการด่าคนอื่น มึงก็
คันท่านให้กูด่าขึ้นอ่ะกูก็อาจสิมีความสุขคือกัน
อืม มึงมีความสุขมึงเฮ็ดไปแต่มึงมีเฮ็ดแล้วมึงมีความสุขกูฮู้มึงมีความสุขก็ต่อเมื่อมึงด่าพี่ด่าน้องด่าลูกด่าผัว นั่นแหละคือความสุขของมึง
เย้ มาเจสสิก้ามาเข้าข้างหลังไปเอาเก้าอี้มานะลูกเอาเก้าอี้มา